สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังสังฆรัตนังสังฆรัตนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ ปิตปัจจยานุภาเวนะสสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตปัตวา สัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตโอมังคลาวินัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยศวัตโกวรวัตโกโหตุสัพพทา ชยสิทธิธนังลาภังโสติปัจจยังสุขังพรังสิริอายุจวัตโนสุโขกังวุฒิมโนโสวัสกาวะ จะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเต แต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับมีแต่สิ่งที่เราเป็นมงคลจะนำเข้าสู่บ้านนะครับ
กลุ่มเดียวว่าโขกพ่อกับแม่เมื่อก่อนนี้
ต้นอ้อยต้นกล้วยชื่อเอกเอาของเจ้าบ่าวไม่ต้องเอาฝ่ายแม่ อย่างอื่นถ้าถ้าไม่มีเอาของแม่มาเสริมได้ไม่งั้นมัน ทางนี้ได้เลยแต่แต่อย่าให้ทางทางเรา
บีมอะไรบีมอะไร นี่ไงลิง อะไรกับรองเท้า
แม่ แม่ไม่ได้ ไอ้ลิงมันจะได้อะไรอ่ะกุ้งกับไอ้กุ้งกับปลาคู่กัน เออสลีมงคลหมดเลยไก่อะให้ไก่ สาวอ่ะเออไหนเนี่ยสาว
ได้ครับ ของให้ก่อนนะครับ อันนี้ครบนะครับ จะถ่ายรูปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเรียงข้างในก็ได้ครับอันนี้เดี๋ยววางฝาปิดไปอยู่แล้ว
อ๋อนอกฝาปิดอยู่แล้วเออเดี๋ยวเด็กมันทำร่วงฝาปิด
ถ่ายรูปก่อนก็ได้นะครับ
ฝั่งนี้ใครถือไอ้ตอนอันนี้ก็ต้องถือใครถือ
พี่น้องเลย
ป้า ป้า
แต่งตัวมาแต่ใส่เสื้อ
ว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่อันนี้เป็นเงินนะครับ ตอนนี้เป็นเงิน
กุ้งกุ้ง
แหวนให้ครับ แล้วก็
ไอ้ตุ้งถือเงิน
ไม่ใช่ป้าป้านี่ให้น้องถือ ไอ้ป้าถือนี้ป้าถือนี้
มีใครถือหมูไก่ไหมครับ ผู้ชายก็ได้ครับ เบิร์ด เบิร์ดขบวนข้างหน้าก็ได้ครับเบิร์ด เบิร์ด มีขนมนะครับใครถือนะครับ
ยังลูก
ขนมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ของแป๊บนึงครับ
เรามาจากไหน มีห้ามทำของป้าหายนะ ห้ามอ้วนนะ ห้ามอ้วนนะ เหมยตู่เลยนะเยี่ยง ฮะเหมยตู่เลย เจ็ดคน
เจ็ดคนครับ
อันนี้ ไปยังไงก็ได้ห้ามอ้วนอ่ะ
ออกมาดิแกไม่ต้องถือเขาหรอกแกน่ะ
ที่ถนนไม่ได้เหรอ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อะไรไปตั้งที่ถนน
ใครใครดูหลานใครดูหลาน
เราต้องเดินคู่กันตลอด
ไป
เถอะเดี๋ยวพี่เขาจับเดี๋ยวพี่เขาเดินมาจ่ายให้
ไม่ใช่นะถือเนี่ย
เดินตามมาเลยนะ
เดี๋ยวซองซอง
ของบ้านของบ้าน
ต้นกล้วยต้นอ้อยมาข้างหน้าก็ได้นะครับ คู่กับเจ้าบ่าวไปเลยครับต้นกล้วยต้นอ้อยอ่ะ คู่หน้าเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้อยหันมาตั้งไว้หัวมาหันมา แม่มายืน
ยืนสองฝั่งได้ครับต้นกล้วยต้นอ้อย
แม่ ยืนตรงนี้หน่อยถ่ายรูป ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ อันนี้ยังมาคุยถ่ายรูป พอดีเดินไปพอดี
โอ้หน่อยโอ้หน่อย
ใครใคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเชิญบ้านเจ้าภาพเจ้าสาวไปเชิญขันหมาก
อืมผ่านตาแหลกเลย อ่า เอ้ยผ่านหน้าบ้านจังเลย เออบ้านไหนเอา
มานี่ค่ะหลานเขยเชิญเข้าบ้านนะคะ จะมาขอหลานสาวก็เชิญนะคะ ต้องมาใส่นี่ด้วยนะคะ ต้องเชิญขันหมากต้องใส่เขาด้วยนะ ประตูแห่งความรัก เชิญค่ะเชิญค่ะ อ่าเดี๋ยวให้พี่เข้าก่อน
ขบวน ขบวนขันหมากนั้นเป็นภาพแห่งความสวยงาม
ฝากลูกสาวด้วย
เป็นภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่มีขั้นตอนในการปฏิบัติมากมาย วันนี้เจ้าบ่าว สุภัตราสุขแข่งแล้ว ซึ่งตามประเพณีนะครับเราก็จะมีการทดสอบ ทดสอบกำลังใจของเจ้าบ่าว ว่ามีความรักจริงจริงไหม จะฝ่าด่านความตั้งใจได้สำเร็จไหม จึงมีการทดสอบกำลังใจกันนิดหนึ่ง ดังนั้น กระบวนแห่ขันหมากจึงจะสรุปความหมายก็คือว่าเป็นการรักจริงหวังแต่งซึ่งทำให้ถูกต้องตามประเพณี นอกจากถูกต้องตามประเพณีแล้วเราก็ยัง มีโอกาสได้จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยเรา ที่ได้ ปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับ เป็นประเพณีการให้เกียรติตอบแทนพระคุณบิดามารดาของฝ่ายเจ้าสาว เป็นการประกาศให้เกียรติญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่าย ในการที่เราจะได้เริ่มต้นชีวิตคู่กัน ประการสำคัญคือเป็นการให้ความสำคัญให้เกียรติกับทางฝ่ายผู้หญิง นั่นจะเห็นได้ว่า ขบวนขันหมากที่เจ้าบ่าวได้นำพาญาติผู้ใหญ่พี่น้องมานั้น มีความหมายและมีความสำคัญ
ถอดรองเท้าแล้วเอาวางบน บนหินอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นักเอ็น
เชิญคนโน้นมาแล้วล่ะ เชิญเข้ามาแล้วนะ
เดินมาแล้วก็เอานี้เลย
แล้วยังไงต่อ
บอกบอกด้วยทำไง
เด็ก
ล้างเท้า
เท้าเท้าจะบ่าวอ่ะ
หนูเหยียบบนหินเลยลูก
ก้อนหินก้อนหิน พรมพรม
ให้ติดน้ำลูก
อ๋อ
เอาให้มีน้ำลูก
นี่ได้แล้วถอย
พอพอสามหินพอลูก
นี่สอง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 
ไปเชิญค่ะเชิญค่ะ
เอามา
เดินเข้าหลังเชิญ
งามงามแท้ รับหมากรับหมาก ไปทีละคู่ไปทีละคู่
แล้วพี่อ่ะแล้วพี่ต่อตรงนี้โอเค กล้องฝั่งนี้ค่ะ โอเค อะไร วางให้ตรง
น้อยสุดหน่อยก็ได้ลูก
แป๊บนึงมีคู่เหรอขันหมากมีแค่นี้หรอกนะนะแก่นพอพอ
มันเยอะนะขนมอ่ะ
เยอะเหรอ อ่ะเธอเธอขึ้นไปเธอ
แล้วก็รอรับต้นไม้รอรับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายเขา ถ่ายเขาอ่ะ ถ่ายเขาก่อน บิ๊ก
แล้วก็จะช่วยกันด้วย
ข้างในขนมจีนที่ไหนล่ะ
อ่ะพี่น่ะ
อ๋อมีอันเดียว
หลังจากพิธีทางสงฆ์เสร็จแล้วลำดับต่อไปเราก็จะเป็นการไปตั้งขบวนฝ่ายของเจ้าบ่าวนะคะ จะได้เลิกเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ
ขันหมากเข้ามาเลยครับให้ความ
นี่นี่เก็บนี่
ของตอบแทนน้ำใจนะ
หมากถุงเอา
เป็นการให้และการรับนะ อ่าเชิญครับเชิญครับทุกท่านที่
อืม แล้วแล้วแต่
ถือเข้ามาเนี่ย
เอาที่สบายใจ
ยังไม่ได้ถือกลับไปด้วยนะครับ
นี่ก็ทำ
ทาง
อะไรก็เอา
ขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวนะครับที่ท่านได้ถือ มงคลธัญพืชต่างๆที่มาร่วมงานมงคล สมรสในวันนี้นะครับ มีหลายคู่เลยครับ ครับเชิญเข้ามาถือซองกลับไปด้วยนะครับ
เอาออกให้หมดนะหนูเอา ไม่ต้องไม่ต้อง
เชิญครับเชิญครับท่านใด ถือการใดมาก็ถือกลับไปด้วย
และอีนี้เป็นไงขึ้นไหนก็ได้กัน ฮะ
เจ้าสาวก่อนครับเจ้าสาว ก็ก็ยกยกพานธูปเทียนแพ ให้ท่านอ่า ให้ท่านท่านนี้รับไปนะครับ แล้วก็ ตอนนี้จะเป็นการเจรจาสู่ขอเถ้าแก่ฝ่ายผู้ชายก็จะเจรจาสู่ขอฝ่ายผู้หญิง เชิญเชิญเจรจาสู่ขอกันเลยครับ
อ่ะเขาแก่ก็ถามเขาสิว่ามาขอใคร
อ่า ครับครับ
เอาแม่จ๋าแม่มาขอ หลานตะเอ ลูกลูกสะใภ้อะค่ะ จ้ะเอาเงินมาขอเขาเท่าไหร่ละคะ
ทองสองบาท
ทองเท่าไหร่คะ รักลูกสะใภ้จริงไหมคะ
อืม
อ่ะก็เอาก็ว่าลูกกันนะลูกแม่แม่เออ
เอาลูกไปก็แทนพ่อแม่คือนี้คือเท่าแก่ก็คือแทนพ่อแม่
ใช่ใช่
ทางทางฝ่ายเจ้าสาวเมื่อฝ่าย เจ้าบ่าวมาสู่ขอพาผู้ใหญ่ญาติพ่อแม่มาสู่ขอมีความเห็นยินดียังไงจะตกลงมอบให้ไหมครับ
มอบให้ค่ะ
มีความยินดีเลยเนาะตามขนบธรรมเนียม
จ้ามอบให้เขาค่ะ พอเขามาถูกต้อง
ถูกต้องตามประเพณี
เข้าตามตอกออกตามประตู
ตามประตู เอาเมื่อทางฝ่ายผู้หญิงยินดี มอบให้แล้วกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เชิญคุณแม่ไป
รับเจ้าสาว
รับเจ้าสาวเจ้าบ่าวด้วยไปรับเจ้าสาวออกมาสู่พิธีการที่นี่
แล้วมีผ้าขาวม้าไหมผ้า
คือจะทำให้ดีที่สุด
เชิญ เชิญเชิญเชิญนั่งด้านด้านในนะครับ นะ อ่านั่งนั่งสักครู่นี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว นั่งก่อนต้องสวมทองมั่นทองนุ่นก่อน
นั่งก่อน อ่าครับ อันนี้เดี๋ยวไปเงินและทองต้องไปปู
นี่อยู่นี่
รวมที่นู่น
บัวมา
ครับ
มาพักมา
อันนี้ทองแดงนู่น
ครับใช่
นี่อันนี้ไปปูนู่นไหมหรือว่าโน้น
อันนี้ อันนี้อะไรนี่
อันไหนปูไหน พี่ทีว่า
อันนี้ไปปู ว่า
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้เอาไปโรยแค่นี้แหละครับเอามาเยอะ
เดี๋ยวให้โรยให้
หมดยากกลัวกลัวมาสิ
เก็บไว้
ใส่มาหมดใส่มาเลยให้เต็มขันเผื่อคนหยอดเยอะ ปูนปูนเข้าไว้ ถ้าขันใหญ่จะใส่ให้หมดเนี่ย
อืม
นี่มันขันแค่นี้
เดี๋ยวก็ไปหวานที่ หากินกันดีก็งอกงามแตกกอ
เนี่ยบอกแล้วพร้อมปลูกเนี่ยขันยังชื้นเลยเออเพาะในตัว
ตั้งใจว่าน้อยตั้งใจ
เออ เมื่อวานก็เป็นแบบเนี้ยช้อนดอกดาวเรืองในน้ำ
อ่าเดี๋ยวช่วย
สั่งมาเปิด
เอา
เปิดแล้วพูดไม่เก่งก็นักแก่น
ฮะ
อ้าว
เราพูดไม่ค่อยเก่ง
ช่วยกันไป
ไปขอลูกชายทีเดียวจบ
ตามลูกช่วยกัน
ฟังนู้น ไหนที่อื่นไม่อยากแกะ
แล้วไอ้ที่ผ้าขาว
อ้าวนี่ค่ะขายที่อื่นเนี่ย
อยู่นั่นแหละ
แล้วบอกว่า
อยู่ที่กระบุงหมดเลย
ผ้าขาวไม่ต้องใช้อะไรแล้วก็ห่ออย่างเดียวเลย ต้องห่อ
นักแก่นไอ้ไอ้ไอ้ที่ฉีกไว้นักแก่น
เอาผ้าขาวได้ไหมอ่ะ
เนี่ย
ไอ้ไอ้เนี่ย
นี่ขอผ้าขาวผืนนี้ค่ะ
แล้วอันนี้ใส่หมดแล้วน้อย
เอามายังสิคะเอาไว้โรยตังค่ะ
ยังไม่โรย ค่ะ
ไว้โรยต่อยอดค่ะ
อ่า นะ
อ้าวเงินนับเลยพี่ค่ะอ่ะอันนี้มาเก็บ
วางเลยวางไอ้เรียงให้เรียงเลย
เวลาเขาญาติเขาโรยแล้วค่อยเอา
นั่ง
มันไม่ได้นะแกนั่ง
อ่าเชิญเก้าอี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราลุกแต่เดี๋ยวก่อน
เราช่วยเขา
ไม่ต้องไอ้นี่เขานับครบ
หรือเราเราช่วยได้
ไม่ต้องครบเรียบร้อยแล้วเตรียมมา
นะ ให้พี่สั่งนั่นแหละ
อ่า ไม่ต้องนับเขาเตรียม
วางวางให้สวยๆนะ
ไม่ต้องนับไม่ต้องนับเลยไอ้นั่นเลย
เออแม่แม่น่ะ
เพราะรู้แล้วว่ามาเท่าไหร่
แม่วาง
ใช่
ได้
ให้สวย
วาง
เขารู้แล้วไง พอเขานับมาครบแล้วนะป๋า
เออ
เรียงให้สวยงาม
โอ้ยบอกพี่นงเอกปานงอี
ใช่ครับ เดี๋ยวจะให้ ทางฝ่ายเจ้าบ่าว มอบให้ บ่าวสาวบ่าวสาวก็จะได้มอบให้กับพ่อแม่ของฝ่าย
ขอขอพูดตรงๆ
เอาทั้งสองช่วยกันอุ้มไปมอบให้
ดินแล้วมึงไม่มีกระบุง
อ่า
แล้วมันก็แบกเข้าไปในบ้าน แบกไม่ไหวเลยเลย เดี๋ยวก็ให้แม่
แดงแล้วรถสิบล้อมาใส่เลยลูก
เอาแล้วดินก็แบกไปรับ
เดี๋ยวมอบมอบให้พ่อแม่ก่อน
มอบมอบก่อน
รับก่อนรับก่อนแล้วค่อยใส่เอาประคองประคองแม่เจ้าสาวด้วยนะ
อ่าอ่า ใส่ใส่
เอาใส่แล้วแม่
แล้วก็แบกเข้าไปในห้องในบ้านโอ้โหแบกไม่ไหวไม่ไหวเลย
อ่าแล้วก็กราบ
เออแล้วไม่ไม่ให้ใครต่อยอดเลยเหรอเตรียมต่อยอดเออไม่เป็นไรแล้ว
ต้องช่วยเขาเนี่ย
นะครับกราบพ่อแม่ครับกราบกราบทั้งสอง
ไม่ต้องเสียตังค์
เอาแบกแบกใส่แบก
เออ
เอาสามกราบพ่อแม่ก่อน
เออแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ต้องเสียตังค์เลยเลย
รีบแบบว่ามาเร็วไปเร็วรีบออก
เออมาเร็ว เร็ว
อากราบสองครั้ง
เดี๋ยวเอาไปรับไหว้แทนนะ
ครับผม
แบกแบกเข้าไปในบ้าน
อ้าวคุณแม่ได้ เก็บว่าสินสอดตัวเองแล้ว
เอาแล้วรับสิโอ้ยรับรับเองโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วแม่เข้าห้องไหนเข้ารถไหน
นะครับ ตรงนี้ได้ครับเดี๋ยวจัดฉากกันให้สวยงาม อ่าเจ้าสาวก็ยกอ่า เมื่อเมื่อเจ้าบ่าวให้แล้วก็ต้องกราบขอบ เจ้าบ่าวนะครับเมื่อรับไปให้นั่งสมาธิรับนะครับ ถูกสมัคร
ไม่เอามือกุมหัวเลยเหรอลูก
เพื่อให้แม่
เออ อู้ไม่สอน
ให้ความรัก
ครั้งเดียวในชีวิตนะมึง
เมื่อเมื่อเป็นผู้ให้ ก็มีผู้รับรับแล้วก็ให้ตอบแทนกันนะครับ สายสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ว่า สัญญาไว้จะเคียงคู่
ไม่ต้องไหว้
เออไม่ต้องแล้วล่ะ ไม่ต้องแล้วว่าจริงอ่ะ
นะครับ
เป็นไรล่ะต้องเคารพกัน
ให้ท่านผู้มีเกียรติได้ ผูกข้อมือรดน้ำสังและก็ ผูกแขน หลังจากที่ คุณแม่จะสวมคู่เลยนะโอเค ให้คุณพ่อด้วยนะอ่าอันนี้อันนี้อันนี้สวมแล้วเรา เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ได้สวมให้กับคุณแม่ครับเขาให้อะไรไหนก็บอก อ่า อ่าให้คุณแม่สวมมงคลใส่นะครับ ไปยืนใส่จับสวมให้มันจะได้ภาพสวย ครับสวมเลยครับ การในการในการสวม มงคลสวมพวงมาลัย พ่อแม่คู่ ฝ่ายก็มีพ่อแม่ จะจะไปถ่ายภาพไปยืนจับฉากก็ได้ หลังจาก คุณพ่อคุณแม่เตรียมพร้อมนะครับ จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องทุกท่าน ได้เข้ามา หลั่งน้ำพระพุทธมนต์ นะครับ หลั่งน้ำพระพุทธมนต์รดน้ำสัง ให้กับคู่บ่าวสาวและก็ผูก ข้อมือ เป็นขั้นตอนในการเสร็จพิธีในการมงคลสมรสไปทีเดียวเลยครับ แล้ว มีใครมอบของที่ระลึกให้ท่านผู้มีเกียรติได้ครับ เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว มีของที่ระลึกเลย ช่วยนะครับ ช่วยมอบให้ท่านเลยครับที่ท่านมาให้เกียรติ ครับหลังจากที่ท่านได้มาร่วมพิธีมงคลสมรสในวันนี้แล้วนะครับ ท่านก็ได้เมตตามา รดน้ำสังผูกข้อมือเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นคู่ขวัญกันสืบไปนี้นั้นก็อย่าเพิ่งกลับครับเชิญรับประทานอาหารโต๊ะจีนนั้นก็จะ ตรงเวลา สิบสองนาฬิกา เพื่อที่จะได้เลี้ยง ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องทุกท่านที่ได้มาร่วมงานมงคลสมรสในครั้งนี้เชิญมอบของขวัญ
แม่ไม่ใส่กล่องเหรอ
ให้
แม่
ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้บ้านเลขที่สามสิบสอง สามสิบห้าทับสองประทานโทษนะครับบ้านเลขที่สามสิบห้าทับสองหมู่ที่เจ็ด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ จัดงานมงคลสมรส ให้กับบุตรสาว นางสาวสุภัทราสุขแก่น ซึ่งเจ้าบ่าวของ ท่านก็คือนายสินชัยบัวทอง ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ ประกอบสัมมาอาชีพอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ของชำร่วยค่ะ ของชำร่วยด้วย
โดยเจ้าสาวของเรานั้นก็ได้ทำงานอยู่ที่กรมสรรพาวุธ กรมสรรพาวุธทหารบก
แม่ด้วยกันได้ไหมแม่
ส่วนเจ้าบ่าวนั้นก็ทำงานอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทย
จับด้วยกันได้ไหม จับด้วยกันได้ไหม จับด้วยกันได้ไหมอ๋อโอเค
เชิญครับเรียนเชิญได้เข้ามา อำนวยอวยพรให้ คู่บ่าวสาว ซึ่งการได้ใช้น้ำพระพุทธมนต์ น้ำพระพุทธมนต์นั้นก็ได้รับการเจริญพระพุทธมนต์พระภิกษุสงฆ์ทั้งเก้ารูปได้สวดได้เสก